ขอต้อนรับเข้าสู่การดูดวงกับ MinervaTarot ค่ะ วันนี้ทำ Pick a card ในหัวข้อ ชีวิตจนถึงสิ้นปีจะเกิดอะไรบ้าง หลังจากนี้ไปจนถึงสิ้นปีนะคะ มาเช็คพลังงานดูกันนะว่า จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณในเรื่องราวของชีวิต ความสัมพันธ์กันบ้าง เลือกทั้งหมด 3 กองนะคะ และไปดูคำตอบกันเลยว่า จากนี้จนถึงสิ้นปีจะมีอะไรในเรื่องราวชีวิตของคุณบ้าง สวัสดีคนที่เลือก Pick a card กองที่ 1 ในหัวข้อชีวิตจนถึงสิ้นปีจะเกิดอะไรบ้าง และตามหัวข้อเลยนะคะ เรื่องราวจากนี้จนถึงสิ้นปีมันมีหลายอย่างที่อาจจะเป็นเรื่องของการ fighting นะคะ การต่อสู้กับอุปสรรคปัญหา สิ่งต่างๆที่เข้ามาในชีวิต คุณจะต้องเข้มแข็งและแข็งแกร่งมากขึ้น มันมีความเบื่อหน่ายเป็นพักๆค่ะบางทีคุณอาจจะรับผิดชอบกับเรื่องราวหลายอย่าง หรืออยู่ในตำแหน่งที่จะต้องเข้มแข็งตัดสินใจให้เด็ดขาดกับเรื่องราวปัญหานะคะ บางคนอาจจะมีเรื่องของความเครียดคิดเยอะคิดมาก ความรู้สึกที่ดราม่านะคะกับการจากลา หรือการต้องถอยหลังให้กับบางสิ่งบางอย่างที่คุณอาจจะยังไม่พร้อมหรือว่าไม่อยากที่จะทำเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ก็ได้ เป็นเรื่องของความสมดุลในชีวิตก็ได้ มันมีเรื่องความรักนะคะเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย คุณอาจจะพยายามฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาเพื่อใครบางคน แต่มันยังนิ่ง ยังเงียบ ยังไม่มีจริตอะไรที่เหมือนจะได้พัฒนาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์หรือเขาอาจจะหายไปเลยอะค่ะ เหมือนเงียบไปอยู่ใน comfort zone อยู่ใน safe zone ของตัวเองสักระยะหนึ่ง ดังนั้นมันอาจจะเป็นช่วงที่คุณต้องกลับมาอยู่กับปัจจุบัน กลับมาดูแลตัวเองนะคะ บางครั้งการให้มากไปมันก็ไม่ได้ให้อะไรกลับมาในชีวิตเรา เพราะงั้นขอให้คุณกลับมาพัฒนาตัวเอง เอาความรู้สึกทั้งหลายนะคะ กลับเข้ามาใส่ใจกับเรื่องราวของคุณ รักตัวเองนะคะ แล้วก็พัฒนาตัวเองไปต่อในชีวิต คนคนนั้นเขาอาจจะเงียบ อาจจะนิ่ง หรือว่าหายไป เดินจากลากันไป แต่ว่าสิ่งเหล่านี้ค่ะ มันเป็นเวลาที่คุณจะเก็บกู้ความรู้สึกของคุณกลับมาอยู่กับตัวเอง และเป็นช่วงเวลาที่คุณจะเรียนรู้การรัก และการฟังเสียงหัวใจตัวเอง เพื่อพัฒนาต่อยอด ชีวิตของคุณให้ก้าวหน้ามากยิ่งขึ้น ก็เรียกว่าเป็นการเก็บประสบการณ์ที่ไม่ดีมาเป็นแรงผลักดันนะคะ ให้ชีวิตของเราพัฒนาไปต่อ แล้วก็เรื่องของคำเตือนนะคะ ขอให้คุณคิดในทางบวกนะ เชื่อมั่นศรัทธาในเรื่องของโชคชะตา ความหวังยังคงมีนะคะ กับเรื่องราวความสัมพันธ์นี้ เพียงแค่มันอาจจะมีจังหวะที่คุณจะต้องเติบโตก่อน และถึงจะได้กลับมานะคะ มันมีเรื่องที่ต้องไปเยียวยา ไปรักษาตัว ไปแก้ไขความคิด ไปเติบโตในชีวิตก่อน แล้วค่อยจะมีเรื่องของการสื่อสารนะคะ เพราะงั้นอย่าเพิ่งเครียด อย่าเพิ่งซีเรียสไปนะคะ ขอเตือนไว้เลยว่ามันจะมีการกลับมาอยู่ แต่ขอให้เวลาในการรักตัวเองไปก่อน เติบโตอุดมสมบูรณ์ เชื่อมั่นในความเป็นไปได้ไปก่อน ไกด์ไลน์เขาก็บอกให้เราฟื้นฟูนะคะ ความเชื่อ จิตใจ ความศรัทธา ความเห็นคุณค่าในตัวเอง สิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ การเห็นคุณค่าในตัวเองเนี่ย มันทำให้เราสามารถดำรงอยู่กับทุกคนได้อย่างเท่าเทียม และไม่รู้สึกว่าเราจะต้องด้อยค่าตัวเองเมื่ออยู่กับใคร หรือจะต้องกดใครเพื่อให้เราเห็นหรือมีคุณค่า สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ทำให้เราสามารถอยู่กับใครก็ได้ด้วยความรักความศรัทธาในตัวเองเนี่ยแหละ มันจะทำให้คุณสามารถไปต่อในความสัมพันธ์ได้ในระยะยาว เพราะงั้นใครที่ห่างหายกันไปอาจจะต้องกลับมารัก เติมเต็ม ฟื้นฟู คุณค่าภายใน เมื่อคุณเต็มอิ่ม สมดุลสมบูรณ์จากภายในแล้ว การกลับมาไม่ใช่เรื่องยากนะคะ แต่สิ่งเหล่านี้มันเป็นโชคชะตา เป็นการหมุนวนระหว่างการเรียนรู้ การเติบโต การต่อยอดในชีวิต ไปพร้อมๆกับการเงียบหายและการกลับมาในความสัมพันธ์ เหมือนมันสลับกันไปมานะคะ จนกว่าคุณทั้งคู่จะเติบโตเป็นคนที่ดีในแบบของตัวเองและเห็นคุณค่าในตัวเองก่อน มันจึงจะเป็นช่วงเวลาที่กลับมาสื่อสารกันอีกรอบหนึ่ง และเมื่อไหร่ที่มันมีปัญหาเรื่องคุณค่าการด้อยค่าหรืออะไรพวกนี้ก็อาจจะห่างหายกันไปอีกค่ะ แต่ไม่เป็นไรเพราะว่าพลังงานของไพ่เขาเตือนว่ามันเป็นการกลับมาเมื่อคุณพร้อม และขอให้มีความหวัง รวมทั้งความเชื่อมั่น ศรัทธาแข็งแกร่งภายในตัวเองนะคะ จากนี้จนสิ้นปีจะเป็นจังหวะของการถอยห่าง ความรักความสัมพันธ์อยู่ในจังหวะของความเบื่อหน่ายและการรอคอย การสื่อสารการพูดคุย และมันจะมีกลับมาแน่นอน เมื่อคุณเรียนรู้ที่จะอยู่กับปัจจุบันอย่าง แอคทีฟ มีพลังชีวิต พลังความรักและเห็นคุณค่าในตัวเอง ใครที่อยากเช็คดวงส่วนตัวหรือรับคำไกด์ไลน์นะคะ ทักทายมาดูดวงส่วนตัวกันได้ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟัง การสมัครสมาชิก และเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือก Pick a card กองที่ 2 ในหัวข้อชีวิตจนถึงสิ้นปีจะเกิดอะไรบ้าง ตามหัวข้อเลยนะคะ เรื่องราวหลังจากนี้จนถึงสิ้นปี เป็นเรื่องของการดูแล การอบอุ้ม การให้ความช่วยเหลือ คนในครอบครัวก็ได้ คุณแม่ก็ได้ คนที่อายุน้อยกว่าคุณก็ได้ มันมีบางอย่างนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการเงิน เรื่องความสัมพันธ์ เรื่องอุปสรรคปัญหาในชีวิต จังหวะที่คุณจะต้องเริ่มต้นอะไรบางอย่าง หรือเป็นจังหวะที่คุณจะต้องมา หนุนนำนะคะ เกื้อหนุนคนในครอบครัว และพลังงานเรื่องราวตรงนี้นะคะ มันอาจจะนำพามาซึ่งปัญหาและความน่าปวดหัว เป็นจังหวะที่คุณจะต้อง ใช้เวลาค่ะในการก้าวผ่านอุปสรรค ก้าวผ่านเรื่องราวนะคะ ปัญหาการงาน การเงิน คนในครอบครัวที่สร้างเอาไว้ และมันก็มีโอกาสดีๆนะคะ ในเรื่องของความรัก ความเป็นมิตร ความผูกพันระหว่างกันและกันในครอบครัว ที่อาจจะแน่นแฟ้นมากขึ้นจากการช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน บางคนอาจจะมีลูกนะคะ หรือว่ามีบุตรในช่วงเวลานี้ ภรรยาหรือว่า แฟนอาจจะตั้งครรภ์หรือตัวคุณเองนะคะ อาจจะเป็นคนที่ตั้งครรภ์และรอคอยการให้กำเนิดบุตร เป็นช่วงเวลาที่นิ่งเงียบกับชีวิตนะคะ มีความกังวลใจปวดหัวกับเรื่องของการเงิน แล้วก็ เรื่องราวที่คุณอาจจะต้องเยียวยารักษาบางสิ่งบางอย่างในใจของคุณ ที่มันเป็นเรื่องความกลัวความกังวลใจ เรียนรู้ที่จะไว้วางใจโชคชะตาของชีวิต และตอบรับประสบการณ์ แม้มันจะเป็นช่วงเวลาที่มืดมิด หรือความรู้สึกที่ คุณไม่แน่ใจว่าคุณจะผ่านอุปสรรคปัญหานี้ไปได้ไหม บางคนอาจจะรอคอยนะคะ การกลับไปหาภรรยากลับไปหาลูก กลับไปใช้ชีวิตกับคนในครอบครัวที่คุณใฝ่ฝัน แต่มันยังมีโจทย์ที่เป็นเรื่องของระยะทางระยะเวลา เรื่องของการเงิน อุปสรรคปัญหาที่ทำให้คุณต้องนิ่งเฉย ช่วงนี้นะคะ คำเตือนที่มีก็คือ หว่านพืชต้องรอโตค่ะ อย่าให้พืชโตทันทีทันใด มันเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าเป็นกฎที่คุณต้องลงมือทำ และมีระยะเวลาในการเติบโต ช่วงนี้สามารถปรับสมดุลนะคะ พลังงานของตัวคุณเองเป็นสิ่งที่สำคัญ ความรัก มันไม่ได้หนีไปไหนค่ะ มันแค่อยู่ในจังหวะที่อาจจะมีอุปสรรคบ้าง เพื่อทดสอบ ความเข้มแข็งนะคะ ความแข็งแกร่งจากภายใน การเรียนรู้ที่จะปรับตัว และเชื่อมั่นในโชคดีของชีวิตที่เข้ามา แม้อาจจะต้องรอคอยระยะเวลาบ้างนะคะ เขาไกด์ไลน์ให้คุณอยู่กับปัจจุบัน ทำสมาธิเห็นภาพรวมในชีวิตและตั้งมั่นกับสิ่งที่คุณ กำลังจะสร้าง เชื่อว่าชีวิตนั้นสามารถต่อเติม เสริมแต่งสร้างได้นะคะ เพียงแค่คุณเฝ้าดูชีวิตแบบที่มันเป็นของมันน่ะ โดยที่ไม่ต้องทุกข์ร้อนหรืออะไร แค่รับรู้แล้วก็สร้างสรรค์ต่อไปนะคะ เมื่อจิตเราอยู่กับปัจจุบัน ไม่ผูกอนาคต ไม่ปรุงแต่งกับเรื่องเก่าๆในอดีต มันจะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณได้รับอิสระ และสามารถใช้ศักยภาพทั้งหมดที่มี ในการสร้างสรรค์เพิ่มเติมสิ่งที่คุณขาดในชีวิตได้ ดวงโดยรวมนะคะ ครึ่งปีหลังหรือว่าหลังจากนี้ไปจนถึงสิ้นปีนั้น คุณมีงานเข้า มีปัญหาแน่ๆ มีบางสิ่งบางอย่างที่ต้องไปแก้ไขไปจัดการ เป็นเรื่องกลุ้มใจนะคะ น่าปวดหัว แต่มันทำให้คุณแข็งแกร่งมากขึ้น ทำให้คุณสามารถที่จะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ และสิ่งที่คุณรอคอยนะคะ ครอบครัว กำลังใจ คุณแม่ ลูก ภรรยา สามี อะไรพวกเนี้ยมันยังคงเป็นสิ่งที่มีอยู่ในชีวิตนะ แต่มันจะต้องผ่านช่วงเวลาของการเยียวยา การวางใจประสบการณ์ที่คุณได้เรียนรู้ เพื่อที่จะก้าวต่อไป เติบโตมากขึ้น แข็งแกร่งมากขึ้นนะคะ ให้เวลากับทุกสิ่ง แล้วคุณจะได้รับอย่างแน่นอน เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับใครหลายๆคนที่กำลังบากบั่น ในการก้าวผ่านอุปสรรคปัญหาของชีวิตนะคะ หากต้องการเช็คดวงส่วนตัวสามารถทักทายกันมาได้ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังนะคะ และเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือก Pick a card กองที่ 3 ในหัวข้อชีวิตจนถึงสิ้นปีจะเกิดอะไรบ้าง และตามหัวข้อนะคะ เรื่องราวจากนี้จนถึงสิ้นปี คุณมีเรื่องของความรู้สึกกังวลใจ บางอย่างที่มันเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลันกระทันหัน ความกังวลเกี่ยวกับปัญหาที่เข้ามานะคะ มันมีเรื่องที่คุณจะต้องเลือกระหว่างของสองสิ่ง การตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างที่มันอาจจะส่งผลระยะยาว หรืออาจจะทำให้ชีวิตเนี่ยอยู่รอดหรือพังทลายได้เลยทีเดียว เป็นการตัดสินใจที่กังวลเครียดสับสน ไม่รู้จะไปทางไหนดี มันมีจังหวะที่คุณรู้สึกถึง การเชื่อมต่อกับพลังงานข้างในอะค่ะ คุณรู้สึกถึงแสงจากภายใน การได้ตื่นรู้จากช่วงเวลาที่เลวร้ายและเจ็บปวด บางครั้งความเจ็บปวดมันทำให้เราเข้าใจชีวิตได้มากขึ้น และปล่อยวางได้เร็วขึ้น แสงสว่างจะถูกจุดประกายขึ้นอีกครั้งนะคะ บางครั้งมันมีโจทย์ที่ทำให้คุณได้เรียนรู้ การขาดก่อนที่คุณจะเห็นว่าความสมบูรณ์เป็นยังไง มันอาจจะมีเรื่องของความพัง ความเสียหาย แต่มันทำให้คุณเห็นคุณค่าและเติมเต็มตัวเองได้มากขึ้น และคุณเห็นความแตกต่างระหว่างตัวคุณ กับคนอื่น คุณอาจจะเปลี่ยนกลุ่ม เปลี่ยนที่ทำงาน ย้ายตัวเองออกมาจากที่หนึ่งไปสู่ที่หนึ่ง แล้วมันทำให้คุณได้ค้นพบ บางอย่างนะคะ ที่ทำให้คุณเห็นแสงสว่างภายใน เห็นการพัฒนาของชีวิต และก็เชื่อมต่อกับพลังงานของจิตวิญญาณขั้นสูงของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ การสัมผัสพลังธรรมชาติก็ได้ และการเชื่อมโยงตรงนี้ค่ะ มันมีสิ่งที่ทำให้คุณได้เห็นทั้งด้านดีและก็ด้านลบในชีวิต แต่เมื่อคุณผ่านด้านลบไป มันจะกลายเป็นแสงสว่างและสิ่งที่ดีงาม จะมีการช่วยเหลือเกื้อหนุนนะคะ จากจิตวิญญาณ การนำพาคุณออกไปหาทางแก้ หรือโอกาสใหม่ๆในชีวิต ด้วยหัวใจที่ตื่นรู้มากขึ้น คุณจะเข้าใจปัญหา และเยียวยาตัวเองเพื่อผ่าน กระบวนการเหล่านี้ไปได้ คุณจะได้พัฒนาจิตวิญญาณขึ้นไปอีกขั้นค่ะ แต่มันจะเป็นการพังก่อนที่จะค้นพบ ความอิสระ การตื่นรู้ แสงสว่างนะคะ คำเตือนช่วงนี้นะคะ ให้ระวังเรื่องความยึดติด การขาดแคลน ความรู้สึกด้อยค่า ความนิ่งเฉย ความเจ็บปวด ระวังพลังงานลบแล้วกันเนาะ มันเป็นภาพรวมของพลังงานที่ขาดแคลนแล้วก็ดิ่งนะคะ เป็นสิ่งที่คุณต้องกู้คืนมา ดึงพลังงานตัวเองขึ้น ดึงตัวเองออกจากความยึดมั่นถือมั่น การเงิน ข้าวของ เครื่องใช้ ความสัมพันธ์ สิ่งที่มันจะต้องจาก บางครั้งมันมีเหตุปัจจัยในการต้องห่างหายอะค่ะ ข้าวของเครื่องใช้ ความสูญเสีย บุคคลที่รัก หลายอย่างนะคะ ที่คุณต้องวางใจและเข้าใจว่า สุดท้ายแล้วมันก็คือการ พบเพื่อจาก การอยู่เพื่อผูกพัน เรียนรู้กันและกันและปล่อยวาง ไพ่ไกด์ไลน์นะคะว่าบางครั้งชีวิตมันยังมีจุดที่ขาดหาย ความไม่สมบูรณ์เหล่านั้น คือความสมดุลที่ช่วยให้ชีวิตนั้น สามารถไปต่อได้ สามารถได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือ และเป็นผู้ให้ได้ด้วยทั้งสองอย่าง เพราะงั้นช่วงเวลานี้คุณอาจจะต้องเป็นผู้รับการสนับสนุนช่วยเหลือจากคนอื่น เพื่อให้ชีวิตของคุณสามารถที่จะกลับมาสมดุลได้อีกครั้ง กลับมามีพลังงานดีๆ ในการก้าวต่อไปได้อีกครั้ง บางคนนะคะอาจเจอปัญหาอุปสรรคความพังทลายในสิ่งของเครื่องใช้หรือว่าปัญหาของ ครอบครัวการสูญเสียคนที่รัก หรือบางอย่างที่คุณยึดติดยึดมั่นมากๆ แต่มันไม่สามารถที่จะดำรงไว้กับตัวตนของคุณได้อีกแล้ว ความไม่เหมาะสมเหล่านั้นจำเป็นจะต้องจากลา ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูงบริวารหรือว่าครอบครัวนะคะ เพื่อให้คุณสามารถปลดล็อกจิตใจของคุณไปสู่การเติมเต็มตัวเอง การตื่นรู้ ศรัทธาในคุณค่า และแสงสว่างภายใน ความเจ็บปวดมันเป็นแค่ของชั่วคราว เมื่อเราไม่ยึด เราจะเห็นว่าเขาเข้ามาเพื่อให้สิ่งไหน เตือนอะไร สอนอะไร นำพาเราไปสู่ชีวิตที่ดีกว่า ได้ยังไง เมื่อคุณสมดุลใจจากความเจ็บปวดเหล่านั้น และความสูญเสียเหล่านั้นได้แล้ว คุณจะได้รับปัญญาที่นำคุณมาให้แก่ชีวิต สร้างสิ่งที่ดีงามสิ่งใหม่ๆ เพื่อนำคุณนะคะออกจากช่วงเวลาที่เศร้าหมองเจ็บปวด เพราะงั้นหลังจากนี้จนถึงสิ้นปีนั้นมีเรื่องที่คุณอาจจะต้องปล่อยวางนะคะ กับการยึดมั่นถือมั่น แล้วคุณจะได้ปัญญาญาณภายใน และการเติบโตของจิตวิญญาณที่มากขึ้น จากการเข้าใจชีวิต เข้าใจประสบการณ์ สมดุลพลังงาน และก็กล้าหาญที่จะลุกขึ้นมาเดินต่อไปข้างหน้าอีกครั้งหนึ่ง ก็เป็นกำลังใจนะคะ แล้วก็ขอให้ผ่านเรื่องราวเหล่านั้นไปได้ สู่ช่วงเวลาที่สดใสและรับแสงสว่างจากภายในจิตวิญญาณอย่างแท้จริงนะคะ ใครที่อยากเช็คดวงส่วนตัวในเรื่องราวเหล่านี้ก็ทักทายกันมาได้นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟัง Subscribe Like Share การสมัครสมาชิก และเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ